วันนี้ Knight Frank Thailand จะพาไปเจาะลึก สาม ไฮไลท์เด็ดที่น่าสนใจของ Dusit Central Park นะคะ ไฮไลท์แรกที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของทำเลค่ะ ทำเลตรงนี้เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่เชื่อมระหว่าง ซี บี ดี ดั้งเดิมอย่างสีลมกับสาทรและ ซี บี ดี ใหม่อย่างสุขุมวิทเพลินจิตแล้วก็ราชประสงค์เข้าไว้ด้วยกันค่ะ การเดินทางก็ถือว่าสะดวกมากๆนะคะ เพราะว่าติดทั้งทางเชื่อม บี ที เอส ศาลาแดง แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลมค่ะ ไฮไลท์ที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของการออกแบบค่ะ Dusit Central Park เองเนี่ยก็มีความตั้งใจนะคะ ที่อยากจะผสานชีวิตของคนเมือง ให้เข้าไว้กับธรรมชาติด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ ด้วยการสร้างสวนลอยฟ้าที่มีขนาดกว้างมากถึง เจ็ด ไร่เอาไว้นั่นเองค่ะ ความตั้งใจของ Dusit Central Park นะคะ ก็คือการสร้างนิยามใหม่ของการใช้ชีวิต ที่ไม่เพียงจะเป็นแค่ศูนย์การค้า แต่จะเป็นอาณาจักรที่ครบวงจร อย่างตัวโซนออฟฟิศเองเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาภายใต้มาตรฐานระดับโลกมากมายนะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์กับองค์กรชั้นนำของคนรุ่นใหม่ค่ะ ในโซนของ retail หรือว่าศูนย์การค้าเนี่ย ทาง Dusit Central Park เองเขาก็ได้รวบรวมแบรนด์ดังเอาไว้มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ แบรนด์นะคะ มีทั้งโซนที่เป็นร้านอาหารมิชลินไกด์ ร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ ร้านอาหารดังๆในเครือของ iberry Group เองเขาก็มีนะคะ เชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายกิน สายแฟชั่น สาย beauty สาย gadget ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ถูกรวมไว้แล้วเรียบร้อยที่นี่ที่เดียวค่ะ ในคลิปหน้า Knight Frank Thailand จะพาไปที่ไหนอีก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ